สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ BenjaDavid คู่รักนักกินนักเที่ยว by สะใภ้สเปน วันนี้นะคะเบนจะพาทุกคนไป ทานอาหารจีนแล้วก็ไปร้านเอเชียกันนะคะ เดี๋ยวเบนจะแบ่งเป็นสองคลิปแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันอาจจะยาวไปเบนก็เลยขอแบ่งเป็นสองคลิปแล้วกันเนาะเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวเบนจะพาทุกคนไปร้านอาหารจีนก่อนเลยแล้วกันค่ะ เพราะว่าเป็นร้านร้านโปรดของเบนแล้วก็เดวิดเลยค่ะ เราจะไปกินที่นี่ประจำทุกครั้งที่ที่เราไปไปซื้อของที่ร้านเอเชียกันนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยนะคะไปเลย ตอนนี้เรามาถึงที่ร้านกันแล้วนะคะ อาหารพร้อมทานแล้ว ตอนนี้เราได้เมนูแรกมาแล้วก็คือนี่เลย อันนี้เป็นซุปนะคะเบนไม่รู้นะว่าชื่อชื่อเขาอะเรียกว่าอะไรแต่ว่าข้างในเห็นไหมเป็นเส้น เส้นบุกใช่ เป็นเส้นบุกนะคะ แล้วก็มีเนื้อตุ๋น อยู่ในซุปแบบร้อนๆ รสชาติเผ็ดร้อนนะคะ มีบล็อกฉ่อย มีเนื้อตุ๋น แล้วก็เส้นแค่นี้เลย นอกนั้นก็คือเป็นซุป แต่ว่าอันนี้คือเป็นเมนูโปรดที่เบนมาเมื่อไหร่เบนก็กินตลอดเลยนะคะ
And she eat this alone.
<laughs> เดวิดบอกว่าเบนกินคนเดียวถ้วยเนี้ย ถ้วยใหญ่มากนะนี่ดูเทียบจากมือเบนนะ ถ้วยใหญ่มาก แต่เดวิดกินได้นะคะ เมื่อกี้สำลักไปแล้ว สำลักไปรอบนึงแล้ว แต่ว่านางกินได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวรอเมนูต่อไปกันค่ะ See this?
Mm-hmm. Mm, yum, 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 yum. <laughs>
อืม
Pet.
อืม เมนูที่สองได้มาแล้วนะคะทุกคน
Mm.
อันนี้เป็นกระดูกหมูค่ะ
Smells so nice.
ภาษาสเปนเรียกว่า costilla dulce นั่นก็คือ อ่ากระดูกหมูหวาน <laughs> มันเป็นว่ามันค่อนข้างหวานนะเดี๋ยวมาดูเดวิดกัน เดวิดทำไง How's that, honey?
Mm.
หวานบ่ Sweet, right?
Tasty.
It's not sweet?
Mm.
Sweet. หน้าตาน่ากินอยู่นะคะ เดี๋ยวเบนลองกินก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเบนลองกิน
Mm. They are really super nice, honey.
It's not focus. <laughs> อ่ะ ลองก่อนนะ อืม
Mm, mm, mm.
นุ่ม
อร่อย
อร่อยนะ
Mm.
อืม อร่อย อร่อย ค่ะทุกคนตอนนี้เมนูโปรดของเดวิดก็มาถึงแล้ว นี่เลย ¿Cómo se llama, cariño?
Cerdo con salsa xian, sin, salsa sin, salsa sin.
<laughs> Con bao อืม
Mm, con pan chino.
เออ con pan chino ก็อันนี้นะคะเป็นเนื้อหมู เนื้อหมูเขาผัดกับซอส ซอสที่ชื่อว่าชิง <laughs> เป็นก็ไม่รู้ว่าซอสอะไรเนาะเป็นไม่ค่อยรู้จักอาอาอาหารจีนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแตงกวาแบบแตงกวาสด แล้วก็มีเนี่ยใบหอมต้นหอม คิดว่าน่าจะเป็นต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ นั่นแหละ แล้วก็พอจะกินใช่ไหมก็คลุกรวมกัน แล้วก็เอามายัดใส่ในเนี่ยหมั่นโถเนาะกินข้างใน โอเค เดี๋ยวให้เดวิดสาธิตการกินแล้วกันค่ะ You have to mix first เนาะ
Mm.
Oh really?
We open.
นี่กินแบบนี้นะคะ แกะเบาออก เอาใส่เข้าไป เอานี่เข้าไป นี่แบบนี้เลย หม่ำได้
Mm.
อร่อยไหม <laughs> เดวิดชอบมากเมนูนี้น่ะ เวลาเรากินเข้าไปอ่ะ มันจะเป็นแบบ
The taste of the meat
อืม มันจะเป็นรสชาติเนื้อแล้วทีเนี้ยก็
with with pepino and cebollino.
กับแตงกวา แล้วก็กับหอม
Mm.
มันจะทำให้รสชาติแบบเค็มหวานแล้วก็แบบสดชื่น
Amazing.
เพราะว่ามันแตงกวากับหอมแล้ว มันมันทำให้สดชื่น
Very fresh.
แล้วก็มีแบบมีความแบบเผ็ดหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดวิดชอบมากเมนูนี้
Very Thai style.
มันไม่ใช่เลย <laughs> Yeah, maybe <laughs> เดวิดบอกว่าคล้ายๆแบบสไตล์คนไทยกินแบบที่เวลาเรากินเมี่ยงกินอะไรเงี้ยทำนองนี้เลย <laughs> กอนเตสอะกินเรากินหมดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เคลียร์โต๊ะไปแล้ว แล้ว <laughs> เจ้าของร้านก็ถามว่าจะกินของหวานไหมเบนกับเดวิดก็เลยบอกว่า no <laughs> I said yeah, we don't want the postre
Dessert, yeah.
แต่ว่าสุดท้ายแล้วนี่นะคะทุกคน
She always brings something for us.
อืม <laughs> แก แกจะเอาอะไรมาให้กินตลอดเลยนะ ถ้า ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนร้อนอ่ะ แกก็จะเอาแตงโมมาให้ อืม แต่ว่าเนี่ย ตอนนี้แกก็เลยเอาไอศครีมมาให้ ก็ต้องกินอยู่ดีอ่ะ อืม อืม พอเวลาเรียกเช็คบิลนะคะ จะมีลูกอมมาให้ตลอดเลย แต่ว่าวันนี้มีช็อกโกแลตมาให้ด้วยอย่างน่ารักเลย นี่ราคาเบนจะมาเล่าให้ฟัง นี่เลย <coughs> เผ็ดอะเผ็ดขึ้นคอ นี่นะคะ ราคาน้ำเครื่องดื่มเพราะว่าเบนสั่งน้ำส้มมากิน อันที่สอง What the second one honey? อ๋อ อันที่สองก็คืออ่ากระดูกหมูผัดผัดกับซอสหวานนะคะ อันที่อันต่อมาก็คืออ๋อซุป
The soup.
ซุปของเบนเอง เจ็ด ยูโรนะคะหม้อเบ้อเร่อเลย เจ็ด ยูโร แล้วอันสุดท้ายก็คืออันที่เป็นอ่ามันโถเนาะแล้วก็มีมีหมูผัดกับซอสนะคะ เกือบ เก้า ยูโร ซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงเลยนะ จริงๆร้านนี้คือเบนกับเดวิดจะมากินตลอดเลย เพราะว่าราคาไม่แพงมาก แล้วก็จะได้กินง่ายๆ แล้วก็มากินเรื่อยๆ เวลาที่เบนมาซื้อของที่นี่เมื่อไหร่นะคะเบนก็จะมาแวะกินที่นี่ตลอดเลยโอเคทุกคนนี่นะคะ ดูชื่อไปนะ ถ้าใครมาแถวนี้แล้วแบบชอบชอบกินอาหารจีนนะคะ ให้แวะมาชิมร้านนี้นะ เป็นรับรับประกันเลยว่าของแท้แน่นอนของคนจีนแท้ๆนะคะ La Casa de Lee นะคะ ทุกคนอยู่ที่เตตวนเมโทรเตตวนที่ที่มาดริดค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเบนขออนุญาตไปกินไอศครีมเบนก่อนเนาะ